ติดตามระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ โดยจังหวัดบึงกาฬน้ำโขงพุ่งพรวดวันเดียวถึง หนึ่งเมตรสี่สิบห้าเซนติเมตร มีการไหลท่วมบริเวณสันเขื่อนของแลนด์มาร์คริมโขงเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ เวลา เจ็ดนาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่จังหวัดบึงกาฬระดับน้ำในแม่น้ำโขงพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเช้าวันนี้วัดได้ สิบสองเมตรห้าเซนติเมตร เพียงวันเดียวน้ำโขงเพิ่มสูงขึ้นจากเมื่อวานนี้ถึง หนึ่งเมตรสี่สิบห้าเซนติเมตร ต่ำกว่าตลิ่งเพียง สองเมตรห้าสิบห้าเซนติเมตร เท่านั้น ตลิ่งอยู่ที่ระดับ สิบสี่ เมตรครับ เปลี่ยนไปอยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังธงสีเหลืองนะครับ ระดับน้ำโขงที่เพิ่มขึ้นเริ่มไหลกลับเข้ามาตามลำห้วยสาขาที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำโขงแล้ว เช่นบริเวณห้วยผาคาง ใกล้จุดสร้างสะพานมิตรภาพแห่งที่ห้า บึงกาฬบอลิคำไซ ในพื้นที่บ้านหนองแวงและลำห้วยป่าน ตำบลวิสิต อำเภอเมืองบึงกาฬ และลำห้วยสาขาบริเวณลำห้วยอาหง บ้านอาหง ตำบลไคศรี อำเภอเมือง และโดยเฉพาะบริเวณจุดก่อสร้างแลนด์มาร์คที่อยู่ติดริมแม่น้ำโขงหน้าเทศบาลเมืองบึงกาฬ ระดับน้ำที่สูงเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบริเวณพื้นที่ของสันเขื่อนริมโขงนะครับ กลางแม่น้ำโขง ขณะที่ผู้รับเหมาต้องมีการขนย้ายเครื่องมือเครื่องจักรเพื่อป้องกันความเสียหายจากน้ำท่วมด้วย นอกจากนี้น้ำโขงยังเอ่อล้นไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรบริเวณริมแม่น้ำโขงที่ชาวบ้านทำการเกษตรอยู่บนเกาะดอนกลางน้ำโขงกินพื้นที่กว่า สามร้อย ไร่ ด้านนายสรายุทธม่วงทองผู้อำนวยการโครงการชลประทานบึงกาฬสั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่ประจำประตูระบายน้ำที่ติดแม่น้ำโขงทำการปิดประตูระบายน้ำเพื่อป้องกันผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับพื้นที่การเกษตรและชุมชนริมฝั่งแม่น้ำโขงและเพื่อป้องกันการไหลย้อนของน้ำจากแม่น้ำโขงเข้าสู่พื้นที่ลุ่มต่ำพร้อมเร่งระบายน้ำในพื้นที่ตอนในออกสู่แม่น้ำโขงโดยที่ประตูระบายน้ำห้วยคาดอำเภอปากคาดได้ปิดบานระบายแล้วพร้อมเดินเครื่องสูบน้ำจำนวน สี่ เครื่องอัตราการสูบเครื่องละ สาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที บริเวณประตูระบายน้ำห้วยกำแพงอำเภอเมืองบึงกาฬได้มีการปิดบานระบายน้ำพร้อมเดินเครื่องสูบน้ำจำนวน สิบสี่ เครื่องอัตราการสูบเครื่องละ สาม ลูกบาศก์เมตรประตูระบายน้ำห้วยบางบาทอำเภอเมืองบึงกาฬอยู่ระหว่างดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำแบบเคลื่อนที่จำนวนหนึ่งเครื่องเพื่อรองรับสถานการณ์ซึ่งโครงการชลประทานบึงกาฬจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและพร้อมสนับสนุนอุปกรณ์เครื่องจักรและบุคลากรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้สามารถรับมือกับสถานการณ์น้ำหลากได้อย่างมีประสิทธิภาพหากต้องการความช่วยเหลือโทรศัพท์สายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงส่วนที่บริเวณลานพญานาคตำบลปากคาดอำเภอปากคาดระดับน้ำโขงเหลือเพียง สามสิบสอง เซนติเมตรน้ำก็จะเอ่อล้นท่วมลานพญานาคริมแม่น้ำโขงเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลปากคาดต้องติดธงแดงแจ้งเตือนประชาชนให้เตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำโขงเอ่อล้นอีกครั้ง ก็เป็นสถานการณ์ระดับน้ำในแม่น้ำโขงนะครับซึ่งช่วงนี้ยังต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับโดยทางสทนชเนี่ยเขาก็แจ้งเตือนไว้ให้เฝ้าระวังถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา